ทุกคนที่คลิกเข้ามาดูคลิปนี้สงสัยใช่ไหมครับว่า Strange Controller กับ Biome Randomizer เนี่ยมันทำอะไรได้ ก่อนอื่นผมขอพูดถึงการหาของในการ craft แต่ละอย่างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจุดบอกจุดเกิดก่อน จุดเกิดแต่ละจุดมันก็อยู่ข้างนอกตามแบบปกติใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้แล้วมันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ผมคิดว่าน่าจะมีจุดหนึ่งที่คนอาจจะไม่รู้กันคือ ทางเข้าถ้ำขึ้นไปด้านบน ตรง obby ตรงเนี้ยด้านซ้ายของต้นไม้เนี่ยขึ้นเข้าไปในถ้ำเพื่อที่เราจะไปหาไม่หมดใช่ไหมตรงนั้นอะระหว่าง ใต้น้ำตกพอเราเข้าไปในปากถ้ำอะ ก่อนที่เราจะลงไปข้างล่างไหมมันจะมีวางไว้อยู่ตรงปากหลุม ตรงปากหลุม เออใช่ มันจะอยู่วางไว้อยู่ตรงปากหลุม อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็เพิ่งรู้ได้ไม่นาน เพราะว่ามันเป็นทางที่ไม่ค่อยจะมีใครเดินเข้าไปสักเท่าไหร่ มันอยู่ไกลเกินด้วย เพราะมันต้องปีนขึ้นไป หลักๆก็จะปีนอยู่ข้างล่างทั้งหมด 7 จุด ข้างในอีก 1 จุดก็เป็น 8 จุดนะข้างนอก โอเค ต่อมานะครับ ก็คือของ หน้าตาแต่ละชิ้นนะสำหรับคนที่ไม่รู้ มันจะมีของที่ใช้ในการ craft มันก็จะมีนู นูก็จะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมบอกในนี้เลยก็ได้ นูผมไม่มี นูเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ โอเค แล้วก็จะมี Eternal Flame มันก็จะเป็นตะเกียง ของจริงมันจะมีไฟด้วยนะ มันจะมีไฟตรงกลางด้วย มันจะมีเหมือนเป็นไฟตรงกลางจุดติดไว้อยู่ Corruption ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เป็นอะไรม่วงๆอย่างนี้ 3 ชิ้นก้อนกลมๆ ต่อไปมันก็จะเป็น Piece of Star Piece of Star ก็จะเป็นดาว 2 อัน นี้หาได้ Starfall Icicle Icicle หาได้จาก Snowy Corruption กับ Eternal Flame ก็หาได้จาก Hell แล้วก็อันนี้ก็หาได้กับ Corruption Biome ก็จะมี Wind Essence แล้ว ก็มีไอ้ขวดนี่ 1 ขวดที่เกิดได้ใน Biome ฝนตก แค่วันนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้ ก็จะมีด้วยกันตามนี้ทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันที่ต้องใช้ ซึ่งหายากสุดก็จะเป็นนู เพราะว่านูมันโอกาสเกิดยากมาก 1 ใน 13,333 มั้งจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวหลักๆเลย วิธีการใช้งาน อันนี้อาจจะสงสัยกัน ซึ่งผมก็ยังไม่เข้าใจจนผมได้ลองเอง มันมี อยู่ มันใช้งานได้ง่าย มันไม่ได้ใช้งานยากอะไรเลย มันใช้งานได้ง่ายมาก ไอ้ตัวของ Strange Controller เนี่ยก็กดไปเลย ปกติมันจะมี cooldown อยู่ใช่ไหม cooldown 20 เมื่อเรากดแล้ว มันจะมี cooldown ทั้งหมด 20 นาทีขึ้นมา ในการกดใช้ครั้งต่อไปได้ ของอันนี้นะ และคราวนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ เป็น cooldown คือ cooldown ของเซิร์ฟเวอร์ cooldown ก็คือคนต่อไปจะกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อผ่านไปแล้ว10นาที cooldown ของเซิร์ฟเวอร์จะมันคือ 10 นาที เมื่อคนแรกกดไปแล้ว คนต่อไปที่จะรอกดต่อต้องรออีก 10 นาทีก่อนถึงจะกดได้ การที่รอ 10 นาทีเนี่ย อันนี้มีเหตุผลอยู่นะ เพราะว่าพวก biome rare biome เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Starfall ตอนนี้ที่ตกอยู่ หรือไม่ว่าจะเป็น Hell Corruption เนี่ย มันจะมี biome พวกเนี้ย มันจะอยู่ประมาณ 10 นาที มันจะอยู่ประมาณ 10 นาที ซึ่งมันจะพอดีพอดีเลย แล้วมันจะหายไป ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ 2 ID นะ ในการ combo คู่กันได้ มันจะทำให้เราสามารถกดได้แบบไม่จำกัด กดได้เรื่อยๆ มันจะทำให้เราหา biome ได้ง่ายมาก พอเรามี ID นี้ มีหมดอันนี้อันนึง อีก ID นึงมีอันนึง มันก็จะง่าย แต่ว่า Strange Controller เนี่ยมันจะยังไม่ดีเท่ากับ Biome Randomizer นะ เดี๋ยวค่อยพูดกัน Strange Controller เนี่ยมันจะทุก biome เนี่ยมันจะหาได้หมดเลย แต่ว่ายกเว้น grid grid จะหาไม่ได้ แต่ Spoiled มันที่ผมอ่านมานะ มันไม่ได้มีเขียนเอาไว้ มันน่าจะเหมือนกันปกติแบบเหมือนปกติทุกอย่างสามารถหาได้ ไม่รวม ผมคิดว่าไม่น่ารวม normal ยกเว้นมันจะไม่รวม normal กับไม่น่าจะไม่รวม grid ที่เหลือหาได้หมดเลย snowy rainy อะไรพวกนี้หาได้หมดเลยHail Starfall หรือ corruption เนี่ย เจอหมด นูก็เจอได้ เจอได้หมดเลยเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวจะให้เห็น cooldown ด้วย จะได้ไม่งงกัน เมื่อผมกดแล้วนะ ครั้งหนึ่งของตัวละครนี้นะ นี่ตัวละครในตัวที่ใส่ Exotic อยู่ Exotic Effect อยู่ตอนนี้ พอผมกดปุ๊บ มันจะเปลี่ยน biome อันนี้เป็น windy ผมกดแล้วหนึ่งครั้ง แล้วเดี๋ยวดูด้านขวานะ ด้านขวามันจะขึ้นมาแจ้งเตือนว่า Strange Controller cooldown 19 นาที 53 วิตอนนี้ มัน cooldown ประมาณ 20 นาที ในการกดใช้ 1 ครั้ง แล้วถ้าเป็นอีก ID หนึ่ง แล้วถ้าเกิดเรามากดใช้ใน ID นี้ มันเอาเป็น Strange Controller ก่อนนะ มันก็จะขึ้นคำว่า Server cooldown 10 นาที คนต่อไปในเซิร์ฟที่จะกดใช้ได้นั้น มันจะขึ้นเป็น 10 นาที ต้องรอ 10 นาทีก่อนถึงกดใช้ได้ แล้ว cooldown ของตัวเองก็อีกเป็นอีก 20 นาที ถ้ามี 2 ID ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน กดได้เรื่อยๆ กดได้มันๆเลยทุกๆ 10 นาที แบบ no cooldown ซึ่งดีมากถ้าสำหรับใครที่มี2 ID นะ จะเป็นอะไรที่ดีมาก อ่ะ ต่อไปผมจะพูดถึง Biome Randomizer คืออันนี้ที่เป็นแบบเต็มตัวแล้ว มันเป็นแบบรีโมทเต็มตัวแล้วแบบไม่หักแล้วไม่เหมือน Strange Controller เป็น Biome Randomizer การทำงานคล้ายๆกับ Strange Controller เลยคือเป็น biome แต่ว่ามันเหมือนกับว่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือผมไม่รู้ว่ามันน่าจะ drop ทุกอย่างเลย แต่ว่าโอกาสของทุก biome ได้เท่ากัน ได้เท่ากันหมดเลย มันเขียนอย่างนี้นะ คือมันมีความดีกว่า ข้อดีของมันคือ เหมือนกับว่าทุก rate ใน biome เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เท่ากัน ก็คือในเกมนี้มันจะมีอยู่ประมาณ คือในเกมนี้มันจะมีทั้งหมด7 biome ถ้าไม่นับ biome normal กับ biome grid มันจะมี7 biome ใช่ไหมที่เราสามารถสุ่มได้ เพราะ normal นี่ยังไงเราก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว มันไม่ได้จำเป็นที่จะใช้ในการกดในการใช้รีโมทกด 2 อันนั้นผมจะไม่นับ เพราะยังไงมันกดก็ไม่มีผล มันจะไม่ได้นะ มันจะไม่มีทางได้แน่ๆ เมื่อเรากดแล้วใช่ไหม มันจะมีโอกาส 14.2%อันนี้คือเฉลี่ยมา แต่ละอันก็คือถ้าให้มันเท่ากันทุกให้มันเท่ากันทุก biome เลย เพราะว่าอันเนี้ยที่มันเขียนมานะ มันบอกนะที่ผมไปอ่านมา คือโอกาสของมันเนี่ย ทุก biome ได้เท่ากัน มีโอกาสที่จะออกเหมือนเหมือนกันเมื่อเรากดใช้ มันจะเป็นอะไรที่จะทำให้เราหา biome rare ได้ง่ายขึ้น biome rare ต่างๆจะหาได้ง่าย ไม่เหมือนกับ Strange Controller Strange Controller มันก็แค่สุ่มให้มันเกิดตามปกติ แต่ว่า biome rare ก็ยังหายากอยู่ ผมเคยกดไปหลายครั้งแล้ว เคยได้ biome Hell แค่รอบเดียวเอง ที่เหลือไม่ได้เลย ที่เหลือจะได้เป็นพวก windy กับ rainy ส่วนเป็น biome Randomizer เนี่ยมันกดแล้ว ผมกดปุ๊บแล้วผมได้นั่นเลยนะ เป็น biome นูเลยนะ นูนี่ยากสุดเลยนะ1ใน13,233 ซึ่ง biome Randomizer เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์กว่าเยอะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่า ถ้ามันคนละอันกัน มันใช้ได้ด้วยกันไหม มันใช้ คือถ้าคนละอันกันใช่ไหม มันจะแยกกันใช้งานทันที เมื่อคุณกด Strange Controller ไปแล้ว แล้วคุณกด Biome Randomizer เนี่ย มันจะทำการทับ biome กันทันทีเลยนะ แนะนำว่าดูให้ดีก่อนว่า biome มันหมดไปแล้วแล้วค่อยกด ถ้าสำหรับคนมี2 ID หรือ2รีโมทในตัวเดียวกัน ให้อย่ากดซ้อนกันเด็ดขาด ไม่นั้นมันจะทับ biome นั้นทิ้งทันที กดอันไหนมาหลังอันนั้น อันนั้นมันจะทับเลย มันจะทับหายไปเลย มันนับเป็นคนละอันกันนะ Biome Randomizer กับ Strange Controller เนี่ย พอกดแล้วมันจะหายไปเลย เมื่อเรากด Strange Controller ใช่ไหม แล้วก็ cooldown ไม่ cooldown ไม่นับรวมกัน เมื่อผมกดใช่ไหมเมื่อกี้ผมเพิ่งกดStrange Controller จากไอ้นี่มาอยู่ใช่ไหม ซึ่งมันจะไม่มี cooldown มันกดปุ๊บแล้วมันจะทับทันทีเลย เดี๋ยวผมจะกดให้ดู ชิป นี่แล้วได้เป็น Starfall ด้วย โอกาสของ Biome Randomizer เนี่ย มันจะ drop ได้ง่ายกว่ามาก ๆ นี่ มันได้ขึ้นเป็น Biome Randomizer cooldown cooldown ก็เท่ากัน ถ้าผมมีอีก ID หนึ่งเป็น Biome Randomizer ใช้นะใช่ไหม มันก็จะ cooldown ต่อตัวเนี่ย ถ้าจะใช้คนหนึ่งก็ต้องรอ10นาที เท่ากันเลย กับ Strange Controller คือเข้ากันเลย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ cooldown ทั้งสองอย่างเหมือนกันเดะมัน Biome Randomizer เนี่ยมันมีดีอย่างเดียวที่ว่ามันจะโอกาสเกิด biome แบบ biome ยากๆเนี่ย จากที่มันจะยากใช่ไหมมันจะง่ายขึ้นเนี่ยครับผมกดคลิกเดียวผมได้ Starfall เลยเนี่ย ใครอยากได้การกันตัว อยากได้Star Curse Radiant อะไรนั่นน่ะ ก็ได้หมดเลยเนี่ย ง่ายมาก อย่างน้อยมันจะหาง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ แม่งคือเป็นอะไรที่มีประโยชน์มาก คือควรหาอย่างยิ่ง แต่ว่ามันก็อาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นบ่อยหรือมัน AFK บ่อย เพราะว่ามันต้องคอย active ตลอดเวลาด้วย ไม่ได้ตลอดเวลาหรอก แต่แบบเราต้องคอยมานั่งดู เราต้องคอยมานั่งดูอะเราต้องคอยมานั่งดูว่า biome ไหนเกิดแล้วบ้าง แล้วเราก็ต้องมานั่งรีบเก็บด้วยนะ มันจะมีเวลาประมาณ 2 นาที 1 นาที 2 นาทีได้แหละ แล้วมันจะหายไปเลยนะ มันจะหายไปเลย ต้องรีบเก็บรีบดูดีๆนะ มีทั้งหมด 8 จุดดูดีๆ เก็บแต่ละอัน โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า ไปแล้วครับ